สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะเจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ ตามติดดัชนีหุ้นไทยกันต่อนะคะ เส้นเด็กไทยในช่วงภาคเช้าที่ผ่านมานั้น ผันผวนสวิงตัวทั้งแดนบวกและแดนลบค่ะ แต่จะเห็นได้ว่าการแกว่งตัวอยู่ในแดนลบนะคะ ก่อนที่ตลาดนั้นจะเข้าสู่ช่วงชั่วโมงสุดท้ายของการซื้อขายในครึ่งวันเช้าปรากฏว่าเซ็ตบวกแรงค่ะคุณผู้ชมคะทะยานขึ้นมาบวก แล้วก็มีมูลค่าการซื้อขายในครึ่งวันเช้าถึง 26,000 ล้านบาทนะคะ ปิดบวกขึ้นมา 0.47% หรือ 7.31 จุดที่ 1,575.99 จุดนะคะ วันนี้มูลค่าการซื้อขายหนาแน่นหน่อยนะคะ มีหุ้นน้องใหม่ IPO คาราบาวกรุ๊ปเข้ามาเทรดด้วยนะคะ ก็ตอนเปิดตลาดบวกประมาณ 26-27% ตอนนี้รู้สึกจะบวก 6% นะคะ ก็ต้องลุ้นกันค่ะ จะยืนเหนือจองไหมนะคะ เซตล่าสุดนะคะสำหรับ 5 อันดับหลักทรัพย์ค่ะ ตัวอาจจะยังไม่อัปเดตนะคะสำหรับตัวเลขนะคะก็ ตัวของ K-Bank ค่ะอยู่ที่ 249 บาทบวกขึ้นมา 2% กว่าๆนะคะ ตามติดมาด้วยอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์ค่ะขึ้นมา 4% กว่านะคะ ล่าสุดค่ะของตัวอิตาเลียนไทยนะคะอยู่ที่ 7 บาท 20 สตางค์แล้วค่ะ ตัวของ SA เมื่อวานปิดยืน 10 บาทได้วันนี้ขึ้นมา 4% ค่ะยืนที่ 10 บาท 40 สตางค์นะคะ เจลขึ้นมา 2% ค่ะอยู่ที่บาท 24 สตางค์ค่ะ เราจะมาดูที่ตลาดหุ้นฟิวเจอร์ในฝั่งของต่างประเทศกันนะคะ ไปที่ฝั่งของสหรัฐค่ะ ไปดูฟิวเจอร์บวกขึ้นมา 16 จุดตอนนี้นะคะ NASDAQ บวก 4 S&P บวก 2 ฝั่งยุโรปค่ะเข้ากันไปค่ะ มาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียล่าสุดค่ะ โตเกียวขึ้นมา 56 จุด สิงคโปร์บวก 25 ฮั่งเส็งฮ่องกงบวก 75 ไว้ไต้หวันบวก 12 นะคะ อินโดนีเซียลบ 4 มาเลเซียลบ 10 ส่วนโซลขึ้นมา 6 จุดค่ะ กลับมาที่ SET Index ของบ้านเรากันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวเปิดทำการซื้อขายนะคะทะยานขึ้นมา 1,575 จุดเลยนะคะ โอกาสที่เซ็ตจะค่อยๆ ขยับขึ้นอย่างแข็งแกร่งมีมากขนาดไหน หรือความเสี่ยงที่จะปรับฐานยังคงหลงเหลืออยู่นะคะจะไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์ค่ะ อยู่ในรายการกับเรานะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ ตอนนี้เรานั่งอยู่กับคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์ค่ะ คุณวิกิตสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ดูภาพของดัชนีนะคะ บางวันก็บวกแรง บางวันก็ลงแรงค่ะ คุณวิกิตคะเกิดอะไรขึ้นกับเซ็ตบ้านเราคะ
ก็จริงๆมันคงไม่ได้เป็นโมเมนตัมที่รุนแรงมากนะครับเราจะเห็นก็คือตัวของดัชนีเองเนี่ยแกว่งอยู่ในกรอบนะครับก็คือไม่หลุดจากบริเวณ
ค่ะ
1,560 แถวนั้นนะครับแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปแต่ก็ไม่เกินจาก 1585 ตรงนี้เนี่ยยังคงทำหน้าที่เป็นแนวต้านในภาพระยะสั้นอยู่นะครับแล้วผมคิดว่าตลาดหุ้นเองเนี่ยถ้ามองจากดัชนีนะครับก็จะเห็นภาพในเรื่องของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับตามโมเมนตัมตรงนี้ไปสักระยะหนึ่งแต่ถ้ามองจากภาพโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่า เขาเรียกว่าในเรื่องของตัว mood ในการ trading นะครับหรือว่าบรรยากาศในการลงทุนเนี่ยยังไม่ได้เสียไปนะครับก็ยังถือว่า ย่อลงมาน่าเป็นจังหวะในการเข้าเก็บหุ้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เล่นรอบขึ้นไปเนี่ยถ้ายังไม่มีในเรื่องของ
ค่ะ
high ใหม่นะครับก็อาจจะล็อกกำไรแล้วก็ลงมาค่อยเล่นใหม่ก็ได้นะครับก็ยังคงเป็นกลยุทธ์ในเรื่องของการเล่นอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับทีนี้ในเรื่องของปัจจัยที่ต้องติดตามกันในช่วงของสัปดาห์หน้านะครับผมคิดว่าไฮไลท์หลักเนี่ยก็คงจะเป็นน้ำหนักของดัชนีใน MSCI ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็หุ้นที่มีการถูกเพิ่มเข้ามาในรอบนี้นะครับก็อาจจะมีในเรื่องของตัวราคาหุ้นเองอาจจะมีการขึ้นตอบรับนะครับหรือว่ามีการปรับขึ้นหลังจากวันที่มีผลบังคับใช้ก็คือ 25 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับกองทุนที่อิงผลตอบแทนกับดัชนีในตัว MSCI นะครับก็จะต้องมีการปรับในเรื่องของตัวน้ำหนักแล้วก็หุ้นในการลงทุนให้สอดคล้องกัน
อืม
นอกเหนือไปจากนี้นะครับก็คงจะเป็นในช่วงของ กลางเดือนนะครับธันวาคมก็จะเป็นลักษณะของการปรับเปลี่ยนอีกเหมือนกันอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเซ็ต50กับเซ็ต100นะครับก็
ค่ะ
หลักๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าเซ็ต50นะครับที่ตลาดมีการคาดหมายกันเอาไว้ว่าน่าจะเข้านะครับก็จะเป็นยกตัวอย่างเช่นนะครับในตัวของศุภาลัยนะครับหรือว่า CK ซึ่งเคยติดมาก่อนหน้าแล้วหลุดออกไปอาจจะกลับเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ในฝั่งของตัวเซ็ต100นะครับก็อาจจะเป็นหลักทรัพย์นะครับตัวเล็กอย่างเช่นนะครับในส่วนของตัว IFEC นะครับหรือว่าในส่วนของตัว Demco เป็นต้น อันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นหรือว่าปัจจัยนะครับที่จะมีผลกระทบกับหุ้นรายตัวไปนะครับในช่วงที่เหลือของปี
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเรามองกันในส่วนของตัวปัจจัยในต่างประเทศช่วงนี้คงจะไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าแม้ว่าตัวของดัชนีภาคการผลิตของฝั่งยุโรปจะออกมาแย่ลงนะครับแล้วก็จีนออกมาแย่ลงในที่นี้เนี่ยแย่ลงมากกว่าคาดเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ายังคงยืนสูงกว่าระดับ
ค่ะ
50 จุด ซึ่งเป็นระดับที่บอกได้ว่ามีการขยายตัวนะครับผมก็คิดว่าไม่น่ากังวลอะไรนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าตลาดเนี่ยหรือว่าตลาดหุ้นในต่างประเทศเองเนี่ยไม่ได้ตอบรับอะไรในเชิงที่เป็นด้านลบมากนักคือลงมาไม่นานนะครับแล้วก็ไซด์เวย์ออกด้านข้างเพราะฉะนั้นตามโมเมนตัมแบบนี้แล้วเนี่ยตลาดจะยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่ดูแล้วน่ากังวลนะครับก็คิดว่าตลาดน่าจะยังคงแกว่งอยู่ในกรอบตรงนี้เพื่อรอขึ้นอีกครั้งหนึ่งได้อยู่นะครับแล้วก็มองในมุมมองของผมเนี่ยนะครับในเรื่องของตัวหุ้น blue chip ตัวใหญ่เนี่ยน่าจะเริ่มกลับมามองกันบ้างนะครับแล้วก็เก็บเข้าพอร์ตเอาไว้บ้างสำหรับดักในเรื่องของตัว fund flow ในปีหน้านะครับอย่างที่เรียนว่าในฝั่งของตัวญี่ปุ่นเองเราจะเห็นภาพของการปรับน้ำหนักของการลงทุนนะครับจากกองทุนบำเหน็จบำนาญของเขาเพิ่มขึ้นมาก็คือในฝั่งของตัวตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นญี่ปุ่นหรือหุ้นต่างประเทศนะครับแสดงว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สะท้อนนะครับว่าทิศทางในเรื่องของตัว inflow หรือว่าเงินไหลเข้าน่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงปีหน้านะครับซึ่งตาม logic หรือว่าตรรกะก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าในฝั่งของตัวต่างประเทศเองหรือว่านักลงทุนที่เป็นต่างชาติก็มีการขายสุทธิในตลาดหุ้นไทยเนี่ย2ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประมาณเกือบ 200,000 ล้านก็มองเหมือนกันว่าปีหน้าน่าจะเป็นอีกปีหนึ่งครับที่ถ้าทุกอย่างมันกลับมาสู่ภาวะที่เรียกว่ามีการขยายตัวได้ตามระบบระเบียบของเขานะครับกับในเรื่องเศรษฐกิจในประเทศ หุ้นไทยเองน่าจะเป็นทางเลือกในเรื่องของการที่จะรองรับเม็ดเงินลงทุนที่จะไหลกลับเข้ามานะครับ
ค่ะก็คือฟันโฟอาจจะต้องจับตาปีหน้าเลยแบบนั้นใช่ไหมคะแล้วสถานการณ์กองทุนในประเทศของบ้านเราล่ะคะยังมีโอกาสที่จะซื้อดันเซ็ตไหมคะ
ใช่ครับ ครับก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในช่วงนี้เราจะมีจัดงาน Set in the City นะครับก็คือเป็นลักษณะของการออกบูธนะครับให้ข้อมูลข่าวสารแล้วก็ทิศทางในเรื่องของการลงทุนนะครับตลอดจนงานสัมมนาต่างๆแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวการขาย product ไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมนะครับประกันชีวิตและอื่นๆซึ่งก็อาจจะทำให้เม็ดเงินที่มีการเกิดขึ้นเนี่ยนะครับในการเข้ามาลงทุนในรอบนี้ในฝั่งของตัวสถาบันไม่ว่าจะเป็นในตัวของกองทุนในประเทศหรือจะเป็นในส่วนของตัวประกันชีวิตในประเทศเนี่ยน่าจะทำให้ในเรื่องของตัว inflow ที่เข้ามาในตลาดหุ้นในช่วงสั้นๆเนี่ยอาจจะเป็น mood หรือว่าเป็น sentiment นะครับที่หนุนในเรื่องของจิตวิทยาในเชิงบวกได้อยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะนี่เป็นภาพนะคะก็ยังคงมองว่ายังมีโอกาสที่จะแกว่งตัวอยู่ในกรอบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆจะมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้อีกนะคะในปีหน้านะคะแล้วก็แนวต้านตอนนี้
ครับ
1,585 ค่อนข้างจะแข็งแกร่งแนวรับล่ะคะ
ครับ ก็แข็งแกร่งเช่นเดียวกัน
เท่าไหร่คะ
1,560 นะครับ
ค่ะค่อนข้างจะแข็งแกร่งด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นตามกรอบกันไปก่อนนะคะส่วนการกำหนดกลยุทธ์หุ้นรายตัวนะคะจะกำหนดยังไงกันดีช่วงนี้กลุ่มขนาดใหญ่ๆก็เริ่มที่จะมีสัญญาณการฟื้นแล้วด้วยนะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาเปิดสายให้ถามหุ้นกับคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงในช่วงที่2ของรายการ Stop Loss หลังโฆษณาช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ
ร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพรองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่ามกลางลมหนาวและบรรยากาศเขียวขจีของสนามกอล์ฟที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขาในคอนเสิร์ต Jazz on Green พบกับศิลปินแจ๊สระดับแถวหน้าของเมืองไทย Infinity กับการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์มาเรียบเรียงและบรรเลงใหม่อีกครั้งในแบบฉบับที่คุณไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อนพร้อมด้วยนักร้องคุณภาพมากมายอาทิชรัตน์เฟื่องอารมณ์มาริวันเจมิน่าแอนทิติมาแนนวาทิยาสุเมธองอาจฟอร์ดศพชัย วานธนกฤษแมวจิรศักดิ์โอ่งเมโลโมทีฟและการกลับมาขึ้นเวทีอีกครั้งในรอบหลายปีของ Soul After Six ถ้าคุณรักกีฬากอล์ฟชอบเพลงแจ๊สอย่าพลาด Jazz on Green ในวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมนี้ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปที่สนามกอล์ฟแหลมฉบังอินเตอร์เนชั่นแนลคันทรีคลับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีจองบัตรได้แล้วที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
กลับเข้าสู่ Stop Loss ช่วงที่ 2 ค่ะ ช่วงนี้ยังคงนั่งอยู่กับผู้อำนวยการนะคะ สายงานวิจัยลูกค้าบุคคลของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ คุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์นะคะ เปิดสายปรึกษาหุ้นค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะ ไปกันที่สายแรกเลยค่ะ มีสายคุณแมวเข้ามารอแล้วนะคะ คุณแมวคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอยากทราบว่ายูนิคเนี่ยตอนนี้เราเข้าได้ไหมคะราคาตรงนี้
ค่ะ ได้ค่ะยังไม่ได้ซื้อนะคะยูนิคตามซื้อตอนนี้ได้ไหมคะ ราคารอบที่แล้ว 13 บาทกว่าๆนะ ก็ลงมาแนวรับ 10 บาทก็ไม่หลุดนะคะ
ครับก็ถ้ามองจากชาร์ตทางเทคนิคนะครับก็จะเห็นภาพในเรื่องของการเบรกนะครับเส้นที่น่าจะเป็นในส่วนของตัวแนวโน้มนะครับแล้วก็น่าจะเป็นแนวโน้มที่บอกได้ว่าอาจจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นนะครับแล้วก็ย่อลงมาในที่นี้เนี่ยให้ในส่วนของตัวแนวรับเอาไว้นะครับแถวประมาณสัก11
ดูยังไงบ้างคะ pattern
บาทนะครับหรือว่าในกรณีที่เกิดผิดทางนะครับหลุดจากบริเวณของตัว10 บาท 50 ลงมาตรงนั้นก็อาจจะต้องเป็น stop loss นะครับของรอบแต่ผมมองว่าในส่วนของตัวแนวรับนะครับ11 บาทแถวๆนี้น่าจะรับอยู่นะครับแล้วก็การเล่นขึ้นไปรอบนี้นะครับอาจจะมองแนวต้านแถวประมาณสัก12 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเล่นได้ดีหน่อยก็อาจจะถึง 12.50 นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเชิงของกลยุทธ์สำหรับตัวหุ้นยูนิคนะครับ
ค่ะ ค่ะมาต่อที่สายของคุณโชติกานะคะคุณโชติกาสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
จะถามไทยอุตสาหกรรมอะค่ะ TETIES อะค่ะ ตอนนี้มันอยู่ที่96ตังค์ทุนอยู่ที่3
ค่ะ
บาทอะ ทำไงดีคะ
ค่ะ คือมีการเพิ่มทุนนะคะตัวนี้นะคะ ค่ะ
ครับก็
ดูเชิงเทคนิคก่อนนะคะค่ะ
ถ้ามองกันในเรื่องของตัวเทคนิคนะครับก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นเองเนี่ยโอกาสจะกลับขึ้นไปด้านบนน่าจะลำบากนิดนึงนะครับอยากจะให้มองในเรื่องของการหาจังหวะในการ short against port นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ทีละ 20% 30% นะครับ switching ออกมาแล้วก็มองหาหุ้นตัวใหญ่ๆเอาไว้บ้างนะครับอย่างที่เรียนแล้วก็ในส่วนของตัวหุ้นตัวนี้เองเนี่ยพื้นฐานเราคงไม่ได้มีการทำเอาไว้นะครับแล้วก็ต้องเรียนตามตรงว่าในเรื่องของตัวการเก็งกำไรในหุ้นลักษณะแบบนี้ต้องมีความระมัดระวังนะครับแล้วก็ถ้ามันผิดทางมาแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะให้มองเรื่องของการ short against ไปมากกว่านะครับและ switching ไปหาตัวอื่นเล่นอยากจะแนะนำแบบนี้ครับ
ค่ะวิธีการทำ short against port เผื่อคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจนะคะวิธี
ครับ โอเคนั่นก็คือนะครับในเรื่องของการขายนะครับเพื่อมารอรับคืนในราคาที่ต่ำกว่านะครับหรืออาจจะเป็นการขายทิ้งไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็
ยังไงคะ
switching ไปหาหุ้นตัวอื่นเล่นดีกว่า
ค่ะ ก็ตามกันนะคะสำหรับตัวพื้นฐานด้วยนะคะอย่าลืมเรื่องของเครื่องหมายต่างๆนะคะเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเครื่องหมายมีการเพิ่มทุนก็อาจจะทำให้เกิด dilute ได้นะคะมาต่อที่สายของคุณแฟรงค์ค่ะคุณแฟรงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ผมอยากจะถามแนวรับของหุ้น JSP อะครับ
ค่ะแนวรับ
ตอนนี้ยังไม่มีหุ้นครับ อยากจะทราบแนวรับว่าเขาไปเล่นได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวฟังคำแนะนำนะคะสำหรับตัวของ JSP นะคะวันนี้ลงมา 11% ยืนที่2บาท70 สตางค์นะคะหุ้นที่เพิ่งเข้ามาไม่นานมานี้นะคะจะรับได้ไหมหรือว่ายังจะหาจุดต่ำสุดไม่ได้ยังลงต่อได้อีกนะคะ
ก็ถ้ามองกันในเชิงของตัวเทคนิคก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าอาจจะดูได้ไม่ค่อย 100% นะครับเนื่องจากว่ามันเพิ่งจะเข้าตลาดมานะครับแต่ถ้ามองกันในเชิงของตัวการที่จะรับนะครับหุ้นที่เพิ่งเข้าตลาดมาแล้วราคาลงมาแบบนี้เนี่ยผมว่ารอก่อนดีกว่านะครับรอให้ราคาเนี่ยมี
ค่ะ
pattern ในลักษณะของการ ยืนได้นะครับหรือว่า sideway ได้ก่อนแล้วค่อยกลับเข้ามาเล่นเก็งกำไรนะครับ
ค่ะ ก็วิธีการดูหุ้น IPO นะคะ ทางคุณวิกิตแนะนำนะคะ ก็คือตอนนี้หุ้นลง
รอดีกว่าครับ
ต้องรอก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วยังไม่เห็นจุดที่นิ่งๆไซด์เวย์แล้วก็หรือว่าการจุดเปลี่ยนตัวที่จะเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
รอก่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะดอยได้นะคะ มาต่อที่สายคุณบอยค่ะ คุณบอยสวัสดีค่ะ คุณบอยเชิญค่ะ
ฮัลโหล ครับ ถามเมกาฮะทุนที่18.50 บาทครับ
ค่ะเมกานะคะ
ครับ
ทุนที่ 18.50 ค่ะ ราคาหน้ากระดาน 16.40 บาทค่ะ
ตอนนี้ยังขายได้ทันนะครับแนะนำขายไปก่อนนะครับแล้วมารอดูอีกครั้งหนึ่งก่อนละกันเพราะว่าแนวโน้มที่กลับตัวลงมาเป็นขาลงในเทรนแบบนี้เนี่ยนะครับก็อย่าเพิ่งไปมองในเรื่องของการซื้อถัวนะครับอยากจะให้มีการในเรื่องมอง short against เอาไว้ก่อนหรือว่ามีการขายออกมาก่อนครับแล้วก็ค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันมี
ค่ะ ค่ะ
bottom ได้ไหมนะครับหรือว่ายืนได้เมื่อไหร่นะครับตอนนี้ยังบอกว่าหุ้นเนี่ย pattern แบบนี้ยังยืนไม่ได้นะครับ
ยังลงได้อีกแบบนั้น
ให้ขายได้ก่อน
นะคะขายออกมาก่อนค่ะ
นะครับ
เป็นคำแนะนำนะคะ แล้วก็รอนิ่งๆก่อนค่อยกลับไปรับก็ได้นะคะหรือจะเปลี่ยนตัวก็ได้
ใช่ครับ
ขออนุญาตมาดูหุ้นที่ค่อนข้างจะร้อนแรงแล้วราคาขึ้นมาเยอะอย่างตัวอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์นะคะ เมื่อวานก็พยายามจะยืน 7 บาทยืนไม่ได้นะคะ วันนี้ทะลุขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่รู้จะปิดยืน 7 บาทได้ไหมนะคะ ดู pattern เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถ้ามองจาก pattern เนี่ยนะครับเป็นลักษณะในเรื่องของการปรับตัวขึ้นในรูปแบบ sideway up ขึ้นไปนะครับแต่ว่าอาจจะขึ้นค่อนข้างร้อนแรงไปนิดนึงนะครับผมคิดว่าราคาหุ้นเองเนี่ยน่าจะไปต่อได้นะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องดูจังหวะนิดนึงนะครับการเล่นขึ้นไปเนี่ยถ้าเรามองจากกรอบนะครับเรายกโมเมนตัมขึ้นไปเนี่ยผมว่าอาจจะได้ถึงประมาณสัก8บาทนะครับก็ถ้ายังไม่มีนะครับย่อลงมาแล้วก็ซื้อตามแนวรับเนี่ยอาจจะอยู่แถวประมาณสักเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ
ค่ะ
6.8 หรือว่า6บาทปลายๆนะครับแล้วก็หาจังหวะในการซื้อเพื่อเล่นรอบขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปเนี่ยนะครับในรอบนี้ก็น่าจะมองต้านอยู่แถวประมาณ8บาทถึง8บาท50นะครับถ้าถึงไม่ถึงยังไงเนี่ยล็อกกำไรเอาไว้ในบริเวณดังกล่าวนะครับแล้วก็ถ้ามันอ่อนตัวลงมาแล้วหลุดจากที่ผมคิดนะครับก็คือในโซนบริเวณ6บาท50เนี่ยจะต้องวางไว้เป็น
ค่ะ
stop loss ของรอบครับ
ค่ะ มาต่อที่สายคุณสมชายค่ะ คุณสมชายสวัสดีค่ะ
ครับติดนวรัตน์ให้2.40 บาทครับจะซื้อถัวดีไหมครับ
ค่ะ ค่ะ นวรัตน์ซื้อถัวได้ไหมคะ ตอนนี้แหม ITD ก็มานะคะ หลายตัวก็ดูเหมือนจะดีเหมือนกันนะคะ
ครับ
ตัวนี้จะมาได้ไหมคะ
เริ่มมีสัญญาณกลับตัวทางเทคนิคนะครับมองในเรื่องของการถ้าจะซื้อถัวนะครับก็คงจะเป็นในโซนบริเวณนี้แหละนะครับ2บาท4ตังค์2บาท2ตังค์
ซื้อได้นะคะ
นะครับก็ซื้อถัวนะครับเฉลี่ยเสร็จขึ้นมาอาจจะอยู่แถวประมาณสัก2บาท20นะครับหน่อยๆผมว่าก็ควรจะต้องมองในเรื่องของการเปลี่ยนตัวออกไปก่อนดีกว่านะครับอันนี้ก็คงจะเป็นคำแนะนำในเชิงกลยุทธ์พื้นฐานไม่ได้ทำเอาไว้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นตามพื้นฐานต่อแต่ในเชิงเทคนิคก็คือซื้อถัวได้นะคะ แล้วก็ถ้าขึ้นไปแนวต้าน2.20
ครับ
บาทนะคะ ก็
ใช่ครับ
ออกก่อนค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณไปดูงบแล้วงบดีอะไรดีก็จะลุ้นกันก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากำหนดกลยุทธ์ช่วงนั้นกันอีกทีนะคะ
คือวิธีการเล่นหุ้นรับเหมานะครับผมเข้าใจว่ามันก็จะเล่นกันตามกระแสข่าวนะครับเช่น
ค่ะ
ในช่วงที่จะมีการเปิดซองนะครับประมูลนะครับหรือจะมีการขายซองประมูล หรือว่าจะมีการประชุมครม.แล้วก็มีการออกมาซึ่งนโยบายในการลงทุนรูปแบบใหม่ๆนะครับราคาหุ้นก็จะขึ้นตอบรับหรือมีการเก็งกำไรกันไปก่อนหน้านะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นไปเนี่ยนะครับส่วนใหญ่กำไรจะมาไม่ทันราคาหุ้นนะครับก็จะเป็นจังหวะในการขึ้นมาแรงเนี่ยล็อกกำไรไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับราคาหุ้นในกลุ่มนี้จึงมีความหวือหวาค่อนข้างมากนะครับเวลาที่จะเล่นก็ดูตามข่าวครับแล้วก็ใช้ความระมัดระวังในเรื่องของการเก็งกำไรแล้วก็ควรจะต้องวางจุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
stop loss เอาไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะมาต่อที่สายคุณสมศักดิ์ขอเป็นสายสุดท้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ถ้าอยากจะให้ช่วยดูตัวเกษตรไทยครับ
ตัวไหนนะคะ
เกษตรไทยครับ
ตัวย่อคือตัวอะไรคะ
KTIS ครับ KTIS ครับ
เคทิสเพิ่งเข้าหุ้นเพิ่งเข้ามาใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
จะซื้อหรือจะยังไงคะ
ครับมันซื้อแล้วนะไม่รู้ว่าจะซื้อต่อหรือว่าขายจะขายทิ้ง
ขออนุญาต
ค่ะต้นทุนเท่าไหร่คะ
12.20 บาทครับ
ค่ะ12.20 บาทนะคะ
โอเคผมแนะนำ
ครับ
ค่ะ
ถือลุ้นแล้วกันนะครับถ้าดีดตัวขึ้นมาได้เนี่ยอาจจะได้เห็นแถวประมาณสัก 12.5 นะครับถ้าเบรกได้เนี่ย let profit run หรือว่าถือต่อไปนะครับแต่ถ้าเด้งขึ้นมารอบนี้แล้วมันยังไม่พ้นจากบริเวณ
ค่ะ
12.5 นะครับขายไปก่อนนะครับหรือในกรณีที่ผิดทางควรจะต้องขายนะครับ stop loss ออกมาทันทีนะครับถ้าหลุดจากบริเวณ 11.50 บาท นะครับ
ค่ะ ก็สมศักดิ์คะถ้าหลุด 11.50 บาทขายออกมาก่อนนะคะหรือว่าถ้าเกิดถือลุ้นตอนนี้นะคะคุณวิกิตแนะนำถือลุ้นค่ะถ้าผ่าน 12.50 บาทก็ทำกำไรต่อได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่ผ่านก็ขายออกมาก่อนด้วยเช่นกัน
ใช่ครับ
นะคะมาย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันอีกนิดนึงเซ็ตกำลังจะเปิดทำการซื้อขายนะคะเมื่อเช้าปิดบวกถึง7จุดเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะบ่ายนี้จะเขียวต่อไหมคะคุณวิกิตคะ
เขียวต่อครับแล้วก็หุ้นที่นำตลาดขึ้นมาในวัน2วันนี้นะครับจะเห็นได้ชัดว่าเริ่มเป็นหุ้นตัวใหญ่บลูชิพนะครับวันนี้ก็จะเป็นกลุ่มธนาคารพาณิชย์แล้วก็สื่อสารบางตัวนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมมองว่ามันเป็น
ค่ะ
timing ที่ต้องเก็บหุ้นเหล่านี้ละนะครับเพราะว่าหุ้นสื่อสารก็จะเป็นหุ้นที่มีปันผลค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มองกันไปถึงปีหน้าน่าจะเป็นหุ้นที่ดัก flow ของฝรั่งได้นะครับแล้วก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็เช่นเดียวกันนะครับเราคงจะมองกันไปถึงในเรื่องของตัวทิศทางขาขึ้นของดอกเบี้ยในปีหน้าแล้วก็สินเชื่อที่ออกมาเนี่ยที่เพิ่ง report ออกมาสำหรับเดือนตุลาเนี่ยก็มีทิศทางของการปรับตัวขึ้นมาถ้าเทียบ year on year เนี่ยก็บวกประมาณสัก 3.9% นะครับก็น่าจะเป็นทิศทางที่ปรับตัวดีขึ้นครับตามลำดับในเรื่องของตัวสินเชื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับหรือว่าจะเป็นในกลุ่มสื่อสารผมอยากจะให้มองจังหวะในการเก็บบ้างหรือว่าซื้อเอาไว้บ้างนะครับสะสมไว้บ้างสำหรับการรอเล่นรอบในรอบใหญ่รอบหน้านะครับ
ค่ะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะแล้วก็แนวต้านสำคัญอยู่ที่ระดับ 1,585 จุดค่ะ
ครับ
ส่วนแนวรับอยู่ที่ 1,560 จุดค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะคะเซ็ตเปิดทำการซื้อขายแล้วตอนนี้ 1,575.83 จุดค่ะคุณวิกิตมองว่ายังมีโอกาสที่เซ็ตจะปิดในแดนสีเขียวการปรับกลยุทธ์นะคะอาจจะต้องมีการหมุนโยกมาหุ้นพื้นฐานดีและเป็น big cap หน่อยนะคะ ส่วนหุ้นเก็งกำไรก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงคุณวิกิต ธีระวรรณรัตน์มากๆเลยค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์ของคุณวิกิตได้ในรายการ Stop Loss บ่อยๆเลยนะคะคุณวิกิตจะมาวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมค่ะและอีก1ชั่วโมงข้างหน้านะคะไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะหมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อนในช่วงภาคบ่ายนี้กลับมาเจอกันอีกทีในช่วงภาคเย็นค่ะสวัสดีค่ะ